มีได้เรียนไหมคะภาษาญี่ปุ่นมีคำที่รู้ไหมคะ
มีครับ
ค่ะ
ซามุยซามุย
สามุย
ซามุยเดสกะ
ใช่เลยค่ะพูดทุกวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะมายก็มาอยู่กับอ่าคุณไอซ์แล้วก็คุณเพื่อนนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะมาที่เมืองตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะคะ
อาคิตะค่ะ
อาคิตะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างไอซ์เองเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่อาคิตะเป็นเป็นเมืองที่ไม่เคยมาเลยแล้วก็ไม่เคย search ไม่เคยรู้ข้อมูล
Oh, and this one is not furniture, I think.
เกี่ยวกับอาคิตะเลยแล้ว มาแล้วก็รู้สึกดีมากๆรู้สึกดีกับบรรยากาศแล้วก็คนที่นี่ก็น่ารักมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เหมือนกันครับก็มาครั้งแรกเหมือนกันแล้วรู้สึกดีมากอากาศดีบ้านเมืองสวยครับวิวสวยทุกอย่างเลยครับ
อากาศหนาวใช่ไหมคะตอนนี้
หนาวด้วยครับหนาวหนาวกว่าที่คิดไว้มากๆเลยครับ
<laughs> หนาวกว่าที่คิดเลยใช่ไหมคะแล้วคือมาที่อาคิตะเนี่ยคือไปมาหลายที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบที่ไหนที่สุดคะ
ชอบที่ไหนคงเป็นชอบที่ออนเซ็นเนี่ยค่ะที่ที่ได้มาออนเซ็นเพราะว่า ส่วนตัวไม่เคยแช่ออนเซ็นมาก่อนแล้วก็พอได้แช่แล้วรู้สึกรู้สึกได้ถึงบรรยากาศของการคำว่าออนเซ็นจริงๆเพราะว่าอย่างเมืองไทยเราก็จะมีออนเซ็นแต่จะเป็นออนเซ็นที่เป็นจำลองขึ้นมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าที่นี่คือออนเซ็นที่เราต้องแบบเราต้องเดินมีทางเดินเข้าไปมีหิมะรอบข้างมีบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเหมือนเราไปแช่บ่อน้ำร้อนในป่าจริงๆมันก็ก็เป็นได้อีก
อ๋อ อืม ใช่ อื ม
feel หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อ แล้วครั้งแรกไม่อายเหรอคะคือไปโอนเซ็นกันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไปมาแล้วแต่ว่าคือเราเพิ่งมีซัพพอร์ต
อ๋อแต่มันร้อนใช่ไหมคะบางคน
พักผ่อนครับ
ร้อนค่ะ
บอกว่าเนี่ยคือลงโอนเซ็นแล้วมันจะแบบ
หน้ามืดเลยครับผม <laughs> โอ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยยังไงเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ค่ะ มึนเลยใช่ไหมคะ ชอบที่ไหนคะมาที่นี่
ชอบทะเลสาบทาสวะ
อ๋อทาซาวะสวยมากเลยใช่ไหมคะ
สวยครับสวยครับเขาบอกว่ามันเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่น
อืมแล้วก็ไม่เคยเป็นแบบอ่าไม่เคยเป็นน้ำแข็ง
อืม
ใช่เขาบอกมานะคะบอกว่าตรงนั้นเนี่ยคือมีชื่อเสียงในคนชอบไปไหว้เรื่องขอขอพร
ขอขอพร
เรื่องความรักแล้วก็สวยงามความสวยงาม
ครับแล้วผมก็ไปดื่มน้ำมา <laughs> ไม่ใช่
แล้วอาหารเป็นยังไงบ้างคะคือคือตอนอยู่เมืองไทยก็ทานอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ทานค่ะ
คือพอมาที่นี่ได้มาทานอาหารญี่ปุ่นที่นี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอาหารอาคิตะอะไรอย่างเงี้ย
อาหารอาคิตะโดยส่วนตัวนะคะก็จะชอบข้าวของที่นี่ค่ะเพราะว่าข้าวจะมีความแตกต่างจากเมืองที่เมืองไทยเพราะว่าข้าวที่นี่เขาจะค่อนข้างแน่นแล้วก็นิ่มมีเม็ดมีมีเม็ดที่ใหญ่กว่าบ้านของเราค่ะ
อืม นิ่ม อืม
ชอบ
ชอบข้าวเหมือนกันครับเพราะว่าที่บ้านก็ทำเกี่ยวกับข้าวด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาที่นี่ก็เป็น หนึ่งอย่างที่เป็นชื่อเสียงของที่นี่ก็คือข้าวเหมือนกันก็
อื ม
ชอบครับ
แล้วมีอย่างอื่นไหมคะที่ชอบอีก
ชอบถั่วแดง
ถั่วแดง
<laughs> ชอบถั่วแดงค่ะ
<laughs> ถั่วแดงเหรอคะ
พวกถั่วแดงกวนเพราะว่าถั่วแดงที่นี่เขาพอเวลาที่เขากวนอ่ะรู้สึกรู้สึกได้ถึงความละเอียด
อืม อื
ความละเอียดของของถั่วแดงที่มันมันไม่ไม่มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกสาบถึงความที่มันเป็นถั่วเลยค่ะมัน
ม คือไม่รู้เลยใช่ไหมคะมันนุ่มเนียนมากเลย
มันละเอียดใช่ค่ะมันละเอียด ละเอียดมาก
แล้วก็มาแสดงละครในครั้งเนี้ยค่ะได้ข่าวว่าจะต้องมีพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วก็
มีเลยครับคนเดียว
มีนักแสดงญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วได้มีสื่อสารกับเขาไหมคะ
สื่อสารค่ะก็อย่างตอนแรกก็แอบกังวลว่าเเอ๊ะตัวเองแบบสำเนียงกลัวว่าจะไม่ได้เหมือนคนญี่ปุ่นเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะมีสำเนียงที่ค่อนข้างเสียงสูงแล้วก็พูดเร็ว
ค่ะ อืม
บางครั้งมันเราอาจจะแบบไม่ทันเขาแต่ว่าพอที่พอได้มาเรียนรู้จริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็ได้เข้าฉากกับน้องที่เข้าฉากด้วยกันแล้วเขาก็แบบเป็นเหมือนคุณครูคอยแบบเฮ้ยแลกเปลี่ยนกันคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็น คนสอน
ใช่
แล้วแล้วมีภาษาญี่ปุ่นที่จำได้ไหมคะมาเข้าฉากแล้ว
ก็ จริงๆถ้าจำได้แบบพูดได้เลยอาจจะอาจจะต้องมีการดูนิดนึงก่อนที่จะแบบสื่อสารแต่ว่าถ้าเป็นพวกคำพื้นเมืองก็จำได้บ้างค่ะเหมือนแบบสวัสดีทักทายคอนนิจิวะอย่างนี้ได้ค่ะใช่
อ๋อ ค่ะ อ๋อแต่คือก่อนมานี่ได้มีเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
ก็ได้เตรียมมาบ้างค่ะตามในบทที่แบบได้ฝึกมาบ้างฟังเสียงฟัง
อ๋อ
voice ที่อัดอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมคะ
ก็ถือว่ายากนะคะสำหรับไอซ์เพราะว่าเราไม่เคยไม่เคยไม่เคยรู้ภาษาญี่ปุ่นมาก่อนไม่เคยเรียนไม่เคยสื่อสารไม่เคยฟังแล้วพอได้มาพูดจริงๆก็ตอนแรกก็แอบหวั่นแต่พอได้เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆรู้สึกเอ้ยสนุกภาษาญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่สนุกใช่ค่ะและสำเนียงเขาจะน่ารักเสียงจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนิดน่ารัก
อืม สนุกใช่ไหม เนะเนะเนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> มีได้เรียนไหมคะภาษาญี่ปุ่นมีคำที่รู้ไหมคะ
มีครับ
ค่ะ
สมุยสมุยสมุยเดสกะ
ค่ะโอ้ย ใช่เลยค่ะพูดทุกวัน <laughs> แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเผอิญคือไมค์ก็สอนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เลยอยากจะทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยมีคำภาษาญี่ปุ่นที่อยากจะรู้ไหม
<laughs>
ค่ะก็อย่างไออยากรู้คำว่าคิดถึงค่ะ
คิดถึง
ใช่เพราะว่าอันนี้คือสงสัยว่าทำไมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดคำว่าคิดถึงกันเพราะว่าอย่างไปถามหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าคนญี่ปุ่นไม่นิยมพูดคำว่าคิดถึงก็เลยอยากทราบว่าเอ๊ะคำว่าคิดถึงทำไมเขาถึงไม่พูดกันหรือว่าเขาจะมีคำเฉพาะของเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม จริงๆคำภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าคิดถึงถ้าเกิดทั่วไปเขาจะพูดคำว่าไอไต
ไอไต
แต่มันแปลว่าอยากเจอ
อ๋อมันไม่ได้มีคำเจาะจงใช่ไหมคะว่าคิดถึง
จริงๆมันก็มีอีกคำหนึ่งคำว่าโคอิชิแต่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยพูดมันเป็นภาษาเขียนมากกว่าเป็นแบบในนิยายแล้วมันลึกซึ้งมันดูแบบว่า
โคอิชิ
มันดู
มันดูกินใจอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่มันดูแบบขนลุก <laughs> มันไม่ค่อยแบบว่า
อ๋อโอเคโอเครู้แล้ว
อะไรเงี้ยแต่ว่าไอใต้มันเหมือนว่าอยากเจอใช่ไหมคะแล้วแบบเหมือนว่ามีบางคนที่เขามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วคนไทยจะชอบพูดว่าไอใต้ไอใต้
อืม อืม
แล้วแฟนคนญี่ปุ่นบอกจะอยากเจออะไรกันทุกวัน
อ๋อ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าคนไทยบอกไม่ใช่คือเราอ่ะอยากเราอยาก
อืม
คิดถึง
ใช่ไม่ได้แปลว่าอยากเจอเสมอไปค่ะก็คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคำที่ตรงตัวที่สุดก็คงจะเป็นไอใต้ที่แปลว่าอยากเจอ
อืม ไอไต
ผมอยากรู้อยู่คำหนึ่งมันมันเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยก็คือ
โอ้ค่ะ
มันเป็นคำในเรื่องครับที่เรา ว่าคนที่เราฝึกอะครับ
ค่ะ
ว่าแบบเขาฝีมืออ่อนด้อยอะไรเงี้ยเราเรียกเขาว่าไออ่อน
อ๋อเหมือนแบบไอขี้แพ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ก็ภาษาญี่ปุ่นก็จะมีคำหนึ่งนะคะก็คล้ายคล้ายๆกันคำว่ามาเคอินุ
มาเคโน
มาเคอินุ
ใช่ค่ะมาเคแปลว่าแพ้มาจากคำว่ามาเครุอินุแปลว่าหมา ก็คือเหมือนหมาขี้แพ้นี่เอง
โอ้โหรุนแรงกว่าเยอะเลยครับ ฟังแล้วรู้สึก
มาเค มาเคนุมาเคนุ
เฮ้ยไม่อยากมาทางนี้สิ
ใช่
สะดุ้งเลยใช่ไหมคะก็อันนี้ต้องระวังมันเป็นคำหยาบนิดนึงนะคะก็
อืม
อ๋อ
จะต้องระวังค่ะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึง ทุกๆคนแฟนคลับ หรือว่าคนที่คอยติดตามพวกเราอยู่ไหมคะ
ก็ฝากดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากฝากติดตามว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วก็ดูเรื่องดูเรื่องราวของพวกเราด้วย แล้วก็ดูบรรยากาศของอาคิตะด้วยค่ะ อยากรู้ว่าอาคิตะสวยงามแค่ไหนก็ติดตามได้ในซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะ
ครับ ถ้าอยากเห็นน้องไอซ์ อามีนาพูดญี่ปุ่น <laughs> ก็เรื่องนี้นะครับเรื่องแรก
ค่ะ
ได้ดูแน่นอนครับ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นรู้ไหมคะพูดว่ายังไง
ありがとうございます
นี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันดีกว่าค่ะ โอเคเซหนึ่งสองสามありがとうございます I love Japan I love Akita
I love Japan ไม่ว่าจะพูดไม่เก่งเท่าไหร I love Japan เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมื่อได้มาเรียนเมื่อได้มาลองแล้วเราเข้าใจ พบเพื่อนดีๆพบเพื่อนใหม่ๆ ให้ได้เรียนรู้เธอคนในอีกโลกหนึ่ง ให้เราได้มองข้ามไป อยู่ในก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกัน I love Japan.
皆さんこんにちは I love Japanese へようこそสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ I Love Japanese คอร์สออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่น และเรียนรู้สำนวนที่คนญี่ปุ่นใช้กันจริง ๆ บรรยากาศสนุกสนานเหมือนสอนสด อย่ารอช้า แล้วรีบมาสมัครกันนะคะ